เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆแห่ห่วงรัวๆ ต้องบอกว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่ทำเอาแฟนๆ ต่างอดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับนางเอกสาวคนสวย ณิชาณัฏฐณิชา งานนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น แฟนๆ คอมเมนต์ถามกันรัวๆ หลังจากที่อินสตาแกรมของนางเอกสาวณิชาณัฏฐณิชา เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โพสต์ภาพจอดำไร้แคปชั่นใดๆ และมีการเผยภาพภาษาอังกฤษเล็กๆ บนจอดำบอก Resetting หลังแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วนั้นค่ะ เรียกว่าแฟนๆ ที่ติดตามอินสตาแกรมของเธอต่างคอมเมนต์ส่งใจรัวๆ บางก็บอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่า บางคอมเมนต์บอกอิดก็พักผ่อนเนอะ ไหวก็ไปต่อเป็นห่วงลูกสาวคนงาม บางก็บอกติดล้วนๆ จากการทำงานหนัก บางคอมเมนต์ก็บอกเกิดไรนี่ What happened บางคนก็บอกว่าไม่ต้องตกใจหรอกครับ จากการที่ติดตามน้องมา น้องจะรวมทุกเรื่องราว ทุกอย่างในชีวิตมาลงใน ไอ จี ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรัก อย่าไปคิดเยอะคิดแทนเห็นมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้คงเป็นเรื่องงาน เรียกว่าหลากหลายคอมเมนต์ค่ะ ก็ยังคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกคนสวยณิชาณัฏฐณิชา ถึงกับโพสต์จอดำแบบนี้นั่นเองค่ะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงจะมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ณิชาอีกแรงนะคะ สู้ๆนะคะ คนเก่ง